วยจังเลย
ทำไมเห็นภาพแบบนี้อีกแล้ว
อาจารย์ อาจารย์
เว่ยจือ เจ้ามาจากที่ไหน
หวีตู
อย่าโกหกข้า
ข้าเกิดที่เมืองกู้เฉิง แต่ต่อมาที่บ้านเกิดปัญหาก็เลยย้ายมาที่อีตู ตอนนั้นข้ายังเด็กมาก
ที่บ้านยังมีใครอีก
ท่านแม่กับน้องชาย
เช่นนั้นเจ้าแต่งงานหรือยัง
ยังเจ้าค่ะ แม่ข้าจัดการมั่นหมายไว้ให้แล้ว แต่ข้าไม่ยอม ท่านถามข้าทำไมเหรอ?
อ๋อ ไม่มีอะไร เท่าแก่
ขอรับ
ห่อทั้งหมดให้ข้าด้วย
ได้ขอรับ
จากที่ฟังมา